พี่น้องตื่นมายามเช้าวันเสาร์ครับ ชวนพี่ชวนน้องมาปลูกฝรั่งกิมจู หรือบักสีดาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผมปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกมือละต้นสองต้น ห้าสิบหกสิบไปเรื่อยๆร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ น่าจะเจ็ดสิบต้นแล้วล่ะนะครับ อ่าวิธีปลูกเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> พี่น้องบางคนอาจจะสงสัยนะครับ ทีนี้เราก็ขุดหลุมให้มันกว้างกว่า ถุงที่เราชำนะพี่น้องเนาะ นะครับขุดให้มันกว้างกว่า นะครับ ผมก็เตรียมขุดหลุมแล้วนะครับ เสียงสิแหบไปหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออากาศเย็น <coughs> นะครับขุดหลุมแล้วปุ๊บ ทีนี้ผมจะเตรียมเอา แกะจากถุงนี่นะครับ พี่น้องวิธีพี่น้องสังเกตเด้อครับเด้อ ถ้า อ่าฝรั่งเขา เขาทอดยอดแบบนี้หมายถึงหากรากเขาเนี่ยเดินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เขาก็จะเดินรากรอบๆถุงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับพี่น้อง แกะออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่รากเขาครับพี่น้อง นี่รากเริ่มเดินนะครับเอาปลูก ปุ๊บแล้วก็รดน้ำเดินต่อได้เลยนะครับ พี่น้อง นี่คือวิธีสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตว่าฝรั่งชำแล้วติดไหมนะครับ ติดก็จะเกิดตาดอกแนวนี้ครับ เอากระจังเตรียมเอามาปลูกได้เลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมก็ทดลองแล้วล่ะ บ่ต้องช่ำใจจังซี่นะครับ ตอนกิ่งมาปุ๊บเราก็ แช่น้ำให้ได้จักสองชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็เอามาปลูกเลยก็ได้คือกันครับ ผมทดลองแล้วก็โตดีอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ปลูกอะเราแกะถุงออกแล้วนะครับ พี่น้องอย่าให้เบ้าตัวนี้แตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ห้ามให้เบ้านี่แตกถ้าแตกในรากเขาก็จะขาด นะครับ มันก็จะปลูกบ่ติดนะครับ แกะจากนี้ปุ๊บเราก็ค่อยๆเอาออกแล้วก็ เอาลงปลูกนะครับ พี่น้องเนาะนะครับ ครับ ก็จะเคยเตรียมปลูกแบบนี้ปลูกบ่ยากเด้พี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปลูกให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ครับพี่น้องเราก็ แกะออกจากถุงเราก็วางลงจังซี่นะครับ พี่น้องทีนี้เราก็เอาดินที่เราขุดออกนี่พี่น้อง ดินที่ขุดออกมารอบๆต้นจังซี่นะครับ เพื่อใส่บ่ให้โคนเขาโยกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีพี่สาวท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า คือบ่เฮ็ดวิธีปลูกให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่น เอาวิธีปลูกแล้วก็เอาวิดีโอสั้นๆนะครับพอได้เบิ่งง่ายๆบ่เกินห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็รับฟังนะครับ แล้วก็มาปรับปรุงให้พี่ให้น้องเฮาได้ ได้ ได้รู้วิธีการปลูกง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านเพิ่นอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าบางท่านเพิ่นอาจจะยังบ่ทันเคยปลูกนะครับ นี่ครับฝรั่งกิมจูครับ ปลูกเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งตัวที่ผมปลูกเสร็จนะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่ครับปลูก แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับ ใส่ไป ครับปลูกบ่ยากพี่น้องปลูกบ่ยาก นะครับ ผมจะเอาไว้จังสี่นะครับ เพื่อให้กินที่นี่ผมมีฟางพี่น้อง ผมก็เอาฟางมา มาคุมโคนนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็มาใส่ไว้ เพื่อหยังเวลาเฮารดน้ำเฮาสิบ่ได้รดตลอดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเฮาจะอาจจะรดมื้อนึงเว้นมื้อนึงสองมื้อจังซี่นะครับเฮาก็ใส่ฟางเป็นตัวตัวคุมนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วพี่น้องตำนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นที่ปลูกติดแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องต้นที่ปลูกเริ่มติดนะครับ นี่ผมก็ปลูกไป นะครับปลูกไปยาวไปพุ่นนะครับ จะแนมยากเพราะว่าผมบ่ได้ไถพรวนไถหยังนะครับ ผมปลูกเลย นะครับ ผมมักแนวนี้ เหลืออีกต้นหนึ่งพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับ เขาก็ติดแล้ว นะครับนี่ นะครับก็แค่รดน้ำพี่น้องรดน้ำไปจักเดือนหนึงแล้วก็เริ่มใส่ ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ นี่เห็นหน่วยเพิ่นบ่พี่น้องออกหมากแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องคนมักปลูกเด้อพี่น้องมาปลูกหัวปลูกสวนปลูกแนวอยู่แนวกินนำกันครับผมสวัสดีครับ